สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่ท่านได้ชมกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปี 2016 นะครับเหรียญปี 2016 มีเอกลักษณ์สวยงามนะครับขอบด้านข้างนะครับ มีลวดลายที่ โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับขอบด้านข้าง ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับหลักร้อยต้นๆราคายังไม่แพงมากนัก ซึ่งสามารถหาได้ทั่วไปนะครับ มาดูเหรียญนี้นะครับมีลักษณะที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ว่า เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่เก่านะครับมีสภาพการใช้งานจะมีสนิมอยู่นิดนึงนะครับมีสนิมสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ นี่ด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับ ราคาก็อยู่ถ้าใหม่สภาพใหม่สวยๆก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ท่านที่ชื่นชอบก็สามารถหาเก็บสะสมได้นะครับราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับมีคราบสนิมบ้างนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ หาได้ง่ายนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่ถึงหลักร้อย เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญปี 2014 นะครับ เป็นเหรียญปี 2014 ซึ่งเป็นเหรียญที่ ราคายังไม่สูงเช่นกันนะครับ และเหรียญนี้ก็มีขนาดเล็กนะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัด ไม่ใหญ่นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ เป็นเหรียญปี 2002 นะครับ เหรียญนี้ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ปี 2002 ซึ่งก็มีคราบสนิมติดเกาะตามเหรียญตามกาลเวลานะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีสภาพใช้งานนะครับ เอกลักษณ์โดดเด่น เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์ในตัวอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่แพง หาซื้อ เก็บสะสมได้ง่ายนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่แพงนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปี 2004 นะครับเหรียญปีคริสตศักราช 2004 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็มีขนาดกลางๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่สูงนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีความเก่านะครับ เก็บไว้หลายปีนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็ก ซึ่งก็ยังหาเก็บสะสมได้นะครับ เป็นเหรียญปี 2008 นะครับ เหรียญนี้ปีคริสตศักราช 2008 เหรียญขนาดเล็กมีสภาพการใช้งานครับ ราคายังไม่ถึง หลักร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญของอินเดียนะครับ เหรียญนี้ อินเดียเป็นเหรียญปี 2019 นะครับ 2019 ก็ราคายังไม่แพงนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นรูปของกวางนะครับ อยู่บนพื้นเหรียญนะครับ อยู่บนพื้นเหรียญ เป็นเหรียญที่ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่แพง ยังสามารถหาเก็บสะสมได้นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 2009 นะครับ ปีคริสตศักราช 2009 ซึ่งมูลค่าหน้าเหรียญก็ 5 เซนต์นะครับ ซึ่งก็สามารถ พบเจอได้โดยง่ายนะครับ เพราะว่าราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่สูงนักเท่าไหร่ ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าราคาสูงหลายสิบล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่า 40 กว่าล้านบาทนะครับ เป็นเหรียญปี 1870 นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นที่ใฝ่ฝันเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็ยังคงความสมบูรณ์สวยงามนะครับ คงความสมบูรณ์สวยงาม ไม่มี ที่ตินะครับ ดู สังเกตบนพื้นเหรียญดีๆนะครับ ถือว่ามีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญครับ เป็นเหรียญปี 1870 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ยังคงความสวยงาม สภาพสมบูรณ์นะครับ ความลึกลวดลายต่างๆ ไม่มีความ สึกกร่อนมากเท่าไหร่นะครับ ก็ มีผู้ประกาศขายไว้ 40 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดมีผู้ซื้อนะครับในราคานี้ก็ถือว่าเหรียญนี้ มีราคาแพงมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ก็ไม่แน่อนาคตเหรียญดังกล่าวนี้อาจจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ที่มีการประกาศขายนะครับ ซึ่งเจ้าของได้ประกาศขายไว้อยู่ที่ 44,665,189 บาทนะครับ ซึ่งผู้ขายได้ประกาศขายไว้ที่ 44,665,189 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาประกาศขายไว้ 44 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า มีความสมเหตุสมผลนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อด้วยนะครับว่าผู้ซื้อจะซื้อในราคานี้หรือราคาจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ก็ถือว่าเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญครับ เป็นที่ต้องการของ ใครหลายๆท่านครับสำหรับนักสะสมเหรียญครับด้านหน้า ของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ท่านที่ มีเหรียญดังกล่าวนี้สะสมไว้ก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับว่า ตรงตามรูปแบบดังกล่าวหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าท่านใดมีเหรียญดังกล่าวนี้อยู่ก็ถือว่า มีมูลค่าราคาสูงมากนะครับ 44 ล้านกว่าบาท ก็ เพื่อเป็นแนวทางของ นักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน จึงนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ